ผมจำไม่ได้ว่ามันเริ่มต้นจากอะไรนับตั้งแต่ผมจับความได้ผมก็หลงไหลมาแล้วเหมือนที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากเป็นฮีโร่สมัยเด็กและคิดอยากจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าสิ่งที่ตามจำเด็กต้องเกิดสำหรับผมแล้วมันไม่ใช่ความหลงไหลเพียงแค่ช่วงหนึ่งแต่เป็นความเร่าร้อนที่ลุกโชนของหัวใจที่ไม่ว่าเมื่อไรก็ไม่หายไปและเป็นแรงดันผมเสมอผมต้องเทเต็มที่เรียนรู้สิ่งจำเป็นเพื่อให้แข็งแกร่ง ที่โรงเรียนผมทำตัวธรรมดา oh <my> เป็นตัวประกอบเอที่ไร้พิษภัยและไม่โดดเด่นแต่ว่าเบื้องหลังนั้น oh <my> ผมทุ่มเทให้กับการฝึกฝนแม้ทุกคนรอบตัวโตวขึ้นและลืมลืมการมีอยู่ของฮีโร่ที่เคยใฝ่ฝันขนาดผมเองก็เคยรู้สึกค่อยขวถึงจะแค่นิดเดียวก็เถอะแต่ผมยังแน่วแน่ในเป้าหมายเพื่อที่สักวันวันนั้นจะมาถึงความก้าวข้ามขีดจำกัดไปให้ได้ร oh <my> าวนี่จะไปถึงมันให้ดถทาเพื่อสิ่งนั้นให้ทุกอย่างก็ย่อมได้ ไม่สิอย่ายทิ้งให้ดูขนาดทำให้ฉันได้เป็นแต่ยังไงฉันก็อยากเป็น